สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน เดี๋ยวนกจะพาไปดูผักในกระถางนะคะ ยามเย็นอากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนมากๆเลย วันนี้อากาศอบอ้าวนะคะ ไม่มีฝนไม่มีอะไรเลย แต่คืนนี้น่าจะมีนะคะ
บรรยากาศยามเย็นๆที่บ้านนกนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ยังอุ่นอบอ้าวอยู่เลยค่ะ พริกก็เริ่มแดงเยอะอีกแล้วนะคะ ใกล้เก็บแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นผักในกระถางโหระพา แล้วก็โหระพาอิตาลีนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปเก็บผักกันนะคะ ที่ปลูกในกระถาง วางไว้ที่ริม ชานบ้านนะคะ ก็มีผักห้อยระยะมาหนึ่งผักนะคะ ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรนะคะ ปล่อยให้ห้อยไปก่อนเนาะ
อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ จะเป็นแตงกวาหรือแคนตาลูปนะทุกคน ปล่อยเขาไว้ก่อนเดี๋ยว ให้รู้ว่าเป็นอะไรนะ ค่อยค่อย ค่อยทำร้าน <laughs> ห้อยแบบนี้ไว้ก่อนนะ นี่ โอเค ก็พามาเก็บไปโหระพาอิตาลีนะคะ หอมมากๆค่ะทุกคน นี่ต้นนี้ก็งามค่ะต้นนี้ นี่ แต่อันนี้ต้องเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำอาหารมื้อเย็นกินกัน ยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรเดี๋ยว คิดอีกที กำลังแตกอันนี้อุ้ยพอเด็ดละกลิ่นหอมฉุยเลย กลิ่นฉุนดีนะคะ เดี๋ยวเก็บไปทำอาหารมื้อเย็นกัน นี่ นะคะนี่เดี๋ยวไปทำอาหารมื้อเย็นกันนะคะทุกคนกำลังงามเลยค่ะเนี่ยค่ะ ชอบมากเลยเวลาผักงามผักในกระถางนะคะทุกคนนี่ ปลูกไว้กินนะคะกินได้ทั้งปีแต่ว่าพออากาศหนาวเขาก็ไปแล้วค่ะ อากาศค่อนข้างจะ ช่วงนี้อากาศดีมากปลูกอะไรก็รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ รักมากเลยค่ะผักไทยเนี่ยค่ะ โหระพาของหนูก็กำลังออกดอกแล้วนะคะนี่ อยากจะเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะนี่ พอถึงจะได้เก็บพันธุ์ก็อากาศหนาวทุกที่ไม่รู้เป็นยังไง <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน กำลังสวยเลยเดี๋ยวจะเก็บไปทำอาหารกันนะคะนี่ เนี่ยผักไทยนะคะโหระพาไทยกำลังออกดอกเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเก็บพริกกันนะคะไปทำอาหารมื้อเย็นกันค่ะโอเค เราก็เก็บพริกสดๆเนี่ยค่ะเนี่ย ปึ๊บนะคะเดี๋ยวไปทำ อาหารมื้อเย็นทานกันค่ะนี่เลยนี่ค่ะ มีหลายเม็ดอยู่นะนี่ กำลังแดงๆเลยเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> สวยมาก คงจะได้เก็บพริกแดงอีกแล้วนะคะนี่ นี่ เดี๋ยววันนี้เอาไปแค่นี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ อีกเม็ดหนึ่งสิ เอ้ย เออ นี่เลย เขาก็กำลังเริ่มเริ่มออกใหม่แล้วนะคะเนี่ย นี่ฉีด นกฉีดไอเอ่อเปลือกกล้วยที่นกหมักเอาไว้นะคะนี่ เขากำลังออกดอกใหม่เลยนี่ ออกดอกอีก คงจะได้เก็บอีกสักครั้งนะคะก่อนหน้าหนาวนี้ นี่ เดือนสองเดือนเขาคงจะโตกว่านี้นะคะนี่ ดีใจมากๆเลยนี่ ยังเยอะอยู่ยังมีอยู่เรื่อยๆเนาะยังคงเก็บกินได้อีกนาน พริกแห้งก็เยอะอยู่ เฮ้ยนี่นี่ ชื่นใจชื่นใจ นี่เลย อันนี้ก็ผักปรังนะคะทุกคนเนี่ย งามมากเนี่ยแต่ว่ายอดรู้สึกจะเรียวไปหน่อยนะ ยังไม่ได้ทำค้างร้านเลยเนี่ย อู้จะเลยไปไหนเนี่ยเนี่ยไม่มี ที่ไปแล้วนี่ <laughs> ไปค่ะไปทำอาหารมื้อเย็นกัน
แยกออกมาแล้วใบโหระพาหอมหอมค่ะทุกคน ใบใหญ่นะ สวยด้วย อันนี้ก็พริกนะคะ พริกฝรั่งสีเหลืองนะคะนกก็เก็บมาด้วย ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
วันนี้ก็จะผัดกะเพรากันนะคะเก็บพริกมาจาก สวนนะคะนี่พริกยาวไหมคะนี่ ใส่ลงไป พริกนี่ค่ะ กระเทียมนิดหน่อยปึ๊บ
ผักก็หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ มีพริกเหลืองแล้วก็พริกนะคะ ซอยไว้แล้ว ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เจียวไข่นะคะ ที่ตีไว้ลงใส่ในกระทะเลย รอให้ไข่สุกกลับไปกลับมานะคะ ให้ไข่หอม ให้เหลืองสักหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกที่ตำลงไปนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากับไข่ที่เจียวเอาไว้ ให้สุกหอม เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกเหลืองนะคะ ที่หั่นไว้ ลงไป ผัดให้หอมอีกครั้งหนึ่ง ใส่แครอทเติมสีสันอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ไข่ ข้าวผัดที่เราจะใส่ตามไปหอมกรุ่น คลุกเคล้ากันแล้วก็ ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ซอสเห็ดหอม ซอสฝาเขียว อืม กลิ่นหอมฉุยเลย ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ฝรั่งไม่กินด้วยนะคะ เพราะว่าเผ็ดค่ะ กินคนเดียวนะคะ น่าจะได้สักสองมื้อแล้วค่ะเนี่ย ก็คลุกเคล้าข้าวให้เข้ากับไข่ที่ผัดนะคะ หอมเริ่มหอมแล้วค่ะ ใส่พริกที่ซอยลงไป ให้มีเผ็ดปะแล่มปะแล่มนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาอิตาลีอิตาเลียนลงไปนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที ส่งกลิ่นหอมอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะทุกคน อืม หอมแล้วค่ะ สุกเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หอมฉุยเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานข้าวมื้อเย็นด้วยกันค่ะทุกคน อร่อย มีแตงหั่นซอยสวยนะคะทุกคน